ท่านพ่อลีธรรมธโร ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า ความดีเปรียบเหมือนฝนหรือก้อนเมฆ ซึ่งลอยอยู่บนอากาศเหนือยอดเขาหรือยอดไม้ ความชั่วเปรียบเหมือนป่าหรือที่ลุ่ม ซึ่งมีแต่ต้นไม้ใบหญ้าและน้ำ ที่ขังอยู่ชื้นแฉะและสกปรก คนดีเหมือนภูเขาหรือต้นไม้สูง ซึ่งย่อมต้องได้รับแต่ละอองฝนชื่นเย็น และปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆ พ้นจากความทุกข์เดือดร้อนมีแต่ความเย็นกายเย็นใจอยู่เป็นนิจ ในระหว่างที่ท่านพ่อลีเดินธุดงค์กับพระเชยนั้นท่านได้ปักกลดพักกลางป่าช้าอันกว้างใหญ่วิเวกวังเวง บริเวณแห่งนี้มีหลุมฝังศพอยู่โดยทั่วเกลื่อนกลนไปด้วยกระดูกและเต็มไปด้วยกองฟอนเผาผีพระเชยไปพักอยู่หน้าป่าอีกด้านหนึ่ง ส่วนท่านพ่อลีต้องการพิสูจน์กำลังแห่งจิตจึงพักอยู่ป่าช้าห่างกองฟอนเผาผีเพียงสามวาหวังพิจารณาธรรมเพื่อมรรคผลในปัจจุบัน ท่านพ่อลีเล่าการต่อสู้กับความกลัวอย่างน่าตื่นเต้นว่า รุ่งสางในตะวันแรก ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในป่าช้ามีโยมถือกรวยดอกไม้ธูปเทียนมากราบแล้วบอกกับเราว่า จะเอาลูกศิษย์มาถวายตุ๊เจ้า เราก็นึกอุ่นใจว่าต่อแต่นี้ไปจะได้หายกลัวสักที มีศิษย์มาคอยเป็นเพื่อนอุปถากซะหน่อย จะสมภูมิบารมีพระกรรมฐานซะบ้าง แต่ความคิดที่วาดหวังไว้ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย พอตะวันสายเห็นชาวบ้านหามศพคนตายโหงโตงเตงมา ศพนั้นไม่ได้ใส่โลงแต่ใช้ผ้าพันเอาไว้ พอเห็นศพก็นึกอุทานในใจว่าโอ๊ยคราวนี้เราแย่แน่ๆจะได้ลูกศิษย์กับเขาสักทีก็เป็นผีตายโหงเนาะ ครั้นจะอุ้มบาตรสะพายกลดหลบหนีไปหรือก็รู้สึกอาย และขายขี้หน้า ครั้นจะอยู่ต่อไปหรือก็เกิดความกลัวจะทำอย่างไรหนอเราทางสองแพร่งในใจมันตีกันเหมือนสายน้ำหมุนวน พอสี่โมงเย็นเขาได้ทำการเผาศพใกล้ๆบริเวณที่เรานอน เราเห็นความเป็นไปแห่งศพนั้นอย่างชัดเจนศพถูกไฟเผาได้ยกแขนยืดขาขึ้นชี้ฟ้า ตัวเหลืองประดุจทาขมิ้นเผาตั้งแต่เช้าจนมืดค่ำตัวขาดแค่บั้นเอวตัวยังดำอยู่ในกองเพลิง พอพลบค่ำเขาก็พากันลากลับไปหมด เหลือแต่เราอยู่เพียงเดียวดายโหวงเหวงจึงรีบเผ่นเข้าไปอยู่ในกระต๊อบฝาใบตองทันที นั่งสมาธิห้ามจิตห้ามใจไม่ส่งออกไปภายนอกพิจารณาศพเป็นอารมณ์เตือนตนว่า ถ้าเราไม่มีจิตเข้าไปยึดมั่นถือมั่น แล้วร่างกายนี้มันก็เหมือนกับก้อนถ่านดำๆนี่แหละ ถ้าจิตเข้าไปยึดถือมีตัณหาอุปาทานมันก็จะเหมือนถ่านไฟแดงๆ เมื่อเราแยกจิตออกจากกายเสียสติรู้อยู่อย่างเดียวกายนี้ก็จะต้องดับเหมือนถ่านไฟที่ดับแล้ว ฉะนั้นจึงพิจารณาปลอบใจตนให้น้อมเอาพระธรรมต่อไปอีกว่าการตายนั้นก็เหมือนกับการแก้ผ้าขี้ริ้วโยนทิ้งออกไปจากร่างกายเท่านั้น จิตก็เหมือนกับตัวตนกายก็เหมือนกับเสื้อผ้า ไม่เห็นว่าเป็นการสลักสำคัญอะไรเลยแต่เรานี่สิกลัวนักกลัวหนา พอเห็นเสื้อผ้าขาดนิดขาดหน่อยก็รีบหาอะไรมาปะชุนเย็บให้มันติดต่อกันใหม่ ยิ่งปะยิ่งเย็บมันก็ยิ่งหนา ยิ่งหนาก็ยิ่งอุ่นยิ่งอุ่นก็ยิ่งติดยิ่งติดก็ยิ่งหลง ผลที่สุดก็เลยไปไหนไม่รอดการอยู่และการตายไม่สำคัญเท่ากับการทำประโยชน์เราเองก็ควรน้อมมาพินิจพิจารณาเช่นนั้นนี่ พอนึกถึงความตายก็กลัวเสียแล้วถึงร่างกายมันจะตายก็ยังอยากจะให้มันอยู่นี่เป็นเพราะอะไร เพราะอวิชชา ความไม่รู้เท่าความเป็นจริงในสังขาร หลงแล้วคิดผิดทั้งหมดอย่างนี้มันก็จะต้องตาย ไปตกนรกหมกไหมไม่รู้จักผุดจักเกิดเราจะเป็นเช่นนั้นหรือ ได้พิจารณาเห็นร่างกายในคราวนั้นว่า มีทั้งส่วนเที่ยงและไม่เที่ยงมีทั้งสุขและทุกข์มีทั้งอัตตาและอนัตตาเช่น ธาตุดินน้ำลมไฟเป็นของเที่ยง เพราะมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น ธาตุดินไม่เคยกลายเป็นน้ำ ธาตุน้ำไม่เคยกลายเป็นลม ธาตุลมไม่เคยกลายเป็นไฟ มันเคยเป็นมาอย่างไรมันก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นนี่เป็นส่วนที่เป็นอัตตาของเที่ยง ส่วนที่ไม่เที่ยงนั้นคือลักษณะอาการของมัน ที่ไม่ใช่ตัวตนจริง